สวัสดีครับสวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดี <coughs> ต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง ข่อยบอกเจ้าแล้วครับพี่ครับนะ FC ครับวันนี้นะครับนะมีเสียงล่ำลือซุบซิบซุบซิบนะครับว่า อีดำนะครับ แอบเดินทางไปพบเสี่ยเป็ด ไหนสิ เขาว่าอีดำนะครับ เฮ้ย ทำไมมันคนอย่างนี้วะ นะครับ แอบไปพบกับเสี่ยเป็ดนะสิครับนะ แอบไปพบชู้ครับวันนี้สายข่าวนะครับนะ ภาคสนามรายงานมาครับว่า ดำแจ๊ครับหลังจากที่หายตัวไปครึ่งเดือนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งไม่รู้ว่าวันไหนจำไม่ได้กันนะพี่ครับนะอีดำแจ๊นะครับได้หายตัวไปนะครับช่วงนี้ นะครับน่าจะเดินทางไปพบเสี่ยเป็ดนะครับนะ ไม่ใช่เสี่ยแป้งนาโนดครับอันนี้เสี่ยเป็ดนะครับเสี่ยเป็ดมาลายใช่สิครับนะ <laughs> นี่สิครับ เขาว่ามาอย่างนี้นะครับนะมันก็เป็นไปได้ครับที่มันจะแอบเจอกันเพราะว่าตอนนี้มันเจอมรสุมชีวิตเยอะแยะมากมายเลย นะครับเจอมรสุมชีวิตมันเจอเรื่องราวมากมายที่เข้ามานะสิ ปัญหามันรุมเร้าสิครับนะ ปัญหามันรุมเร้าเข้ามาเยอะแยะนะครับมันก็ เป็นไปได้ที่มันแอบจะไปนัดเจอกันแอบจะไปกินตับกันอะไรเงี้ยช่วงนี้มันก็เครียดอ่ะ มันหลายเรื่องด้วยนะ เมื่อความจริงมันปรากฏมาก็ต้องเคลียร์ใจกันนะครับนะ ก็ต้องเคลียร์ใจกันสรุปยังไงจ้าพี่ ยังไง สรุปยังไงจ้าพี่ยังไง อะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ช่วงเคลียร์ใจกันสรุปเมียหลวงพี่ยังจะให้เงินหนูอยู่ไหม หรือว่ายังไง นะ สรุปยังไงพี่ นะ สรุป ยังไง นะสรุปยังไง อะไรอย่างเงี้ย นะครับ มันก็เป็นต้องมาขึ้นมาเคลียร์ใจกันนะครับ นี่ น้ำท่วมสิครับน้ำท่วมครับผมอยู่ที่สตูลนะครับอยู่ที่สตูล ยังไงอะไรยังไง สรุปอุ้ย เรามาอย่างนี้เลย FC ครับเรามาลุ้นครับว่าเราจะไปได้ไม่ได้ สรุปเมียหลวงพี่ยังจะแบ่งสมบัติให้หนูอีกไหม อะไรยังไงอย่างเงี้ย นะครับ หนูต้องการเงินนะพี่ บ้านหนูยังไม่เสร็จเลย เรือนหอเราก็ยังไม่เสร็จสรุปเรือนหอเรายังไง อะไรของเขาอ่ะถอยมาทำไมเนี่ย โอ้ใจไม่ถึงนี่ว่า โอ้ ใจไม่ถึงไอ้ทิศ ลบไป ฝรั่ง มึงป๊อตนี่ว่า โอ้ใจมึงไม่ถึงนี่ว่า นี่ ไหนสี่ ตอนนี้ก็มีอาการเครียดครับเครียด อ้าว มันจะดับทำไมวะ ตอนนี้มีอาการเครียดครับสิครับนะ ผมได้ข่าวว่าดำแจ๊ะเครียดครับไปไม่งั้นเราก็ไม่ได้ไปหรอกไป ลุยยังไงกันเลย ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องโน้ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องลุยเขาลูกลุยเขาเลย นี่ครับของแท้ต้องงี้ สิครับ ไอ้สิครับก็ฝากคิดพิจารณาสิครับนะเฮ้ยโอ้ยคือกระโปรงเลยเป็นไง นี่ของแท้ครับ ไป ไป ไอ้สิครับ ดำแจ๊ะครับดำแจ๊ะยังไงดำแจ๊ะ นักข่าวต้องบินไปหากันเลยเหรอดำแจ๊ะ ฮะ นักข่าวต้องบินไปหากันเลยเหรอ ต้องรีบบินไปเคลียร์ใจเลยว่ายังไงพี่คะเนี่ยสรุปเมียพี่จะให้สมบัติหนูไหม สรุปเรือนหอของเรายังไง นะสรุปเรือนหอของเรายังไง นะคะแล้วสรุปยังไงต่อไปเราจะได้อยู่ด้วยกันไหม เนี่ยต้องบินขึ้นไปเคลียร์ใจกันนะปะ ต้องบินขึ้นไปเคลียร์ใจกัน อีแจ๊ะอีแจ๊ะ แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ อีแจ๊ะ มึงหายไปกูก็ด่ามึงได้ไอ้แจ๊ะมึงไม่ต้องห่วงหรอกนะครับ มึงทำอะไรคิดว่าพวกกูไม่รู้พวกกูมีสายลับนะสายลับจับบ้านเล็กเข้าใจปะ <laughs> พวกกูมีสายลับจับบ้านเล็กอยู่มึงไม่ต้องกลัวหรอกพวกกูมึงทำอะไรเนี่ยพวกกูรู้หมดแหละมันอยู่ที่ว่าพวกกูเนี่ย จะเล่นเมื่อไหร่เข้าใจปะ มันอยู่ที่ว่าพวกกูเนี่ย จะเล่นเมื่อไหร่ นะครับ หรือว่าจะยังไงมันอยู่ที่พวกกูเข้าใจปะ ฝากไว้ให้คิดด้วยนะ ครับ เพราะนั้นพี่ครับวันนี้นะพี่ครับนะดำแจ๊ะก็นะครับเหมือนเดิมครับคือเก่า ครับคือเก่าพี่น้องคือเก่าครับหายคือเก่า <laughs> มิจจิลี <laughs> ไม่กล้าออกมาสู้จริงคือเขาเนี่ยสายข่าวเขารายงานมาหาผมจริงๆว่ามันน่ะแอบไปหากันแล้ว นะครับแอบไปหากันแอบไปเคลียร์ใจกัน นะครับนะเรื่องจดหมายรักเนี่ยยังไง เห็นได้ข่าวแอบขึ้นไปบินไปหากันเพื่อเคลียร์จดหมายรักว่าจริงไหม เสี่ยเป็ดโกหกหนูไหมหรือว่าเสี่ยเป็ดยังไง อะไรยังไงแอบปะตอนเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นอะไรที่ไม่รู้ว่าใครโกหกอ่ะนะครับไม่รู้ว่าใครโกหกระหว่างเสี่ยเป็ดกับ อีดำแจ๊ะนะครับ นะสิ ไม่รู้ว่าเมียหลวงหรือว่าไอเสี่ยเป็ดโกหกนะสิเรื่องไอ จดหมายรักเนี่ยนะครับจดหมายรักนะครับจดหมายรักเนี่ยนะครับนะ นะครับก็ มารอดูกันครับมารอดูกัน นะครับ FC <coughs> ว่า จุดจบกับจุดจบของ เรื่องราวเนี้ยมันจะจบยังไงมันจะลงเอยอย่างไร นะครับมันจะเป็นไปยังไงต่อนะเราก็มารอดูกันในซีครับ นะครับรอดูจุดจบของเรื่องนี้กัน นะนะครับซี เพราะฉะนั้นวันนี้ครับทุกท่านนะครับนะ ใครทำกรรมดีมันก็ได้ดีครับใครทำกรรมไม่ดีต้องตามนั้นนะครับ อยากจะไปเป็นเมียน้อยเขานะครับนะ ว่าหวังสมบัติเขาก็เอาเรื่องของมึง นะครับ อยากจะเป็นเมียน้อยเขา นะครับก็เอา ไม่มีใครว่าหรอก ใช่ปะ ใครทำดีก็ได้ดีอ่ะนะครับมึงทำตัวไม่ดีอ่ะ มึงต้องรับกรรมของมึงไปอ่ะให้ใบแจ๊ะ นะครับ ไม่มีใครทำดีได้ดีหรอก ไม่มีใครเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่มีใครทำชั่วได้ดีหรอกใช่ปะ ทำชั่วได้ดีมีไหนอ่ะใช่ปะ ถ้าทำชั่วได้ดีอ่ะมี ทำดีได้ดีอ่ะมีถมไปใช่ปะ ผมว่าพูดไม่ค่อยถูกเลยสิ <laughs> นะ FC ครับนะ ได้ข่าวว่านั่งเครื่องไปหากันนะ FC ครับตอนนี้ก็นี่ครับ ชีวิตนะ FC ครับ นะครับก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ FC เนาะ นะแต่ว่าอีดำแจ๊ะเนี่ยมันต้องได้รับกรรม นะ อีดำแจ๊ะด่าทั้งวันก็ ด่าได้นะ ครับคนอย่างดำแจ๊ะด่ามันก็ด่าได้นะสิ ตอนนี้ผมเหลือหอมเหลือผักชี เหลือผักชี นะครับเราต้องมาซื้อผักชีต่อ ชีวิตได้สิครับนะ ไปคลิปนี้ก็วันนี้สิครับขออนุญาตลงคลิปนะครับนิทานครับนิทาน